มาแล้วครับหวยเด็ดหวยดังแม่น้ำหนึ่งนะครับใบหวยงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 รอบนี้นะครับมา 3 ตัวเต็มเต็มเน้นๆเลขนี้เตรียมขาดตลาดแน่ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 15 มิถุนายน 2564 นะครับหลังจากกรณีที่เกิดความโกลาหลเมื่อแม่น้ำหนึ่งนะครับเจ้าแม่ใบหวยคนดังให้เลขตรงๆแบบไม่มีกั๊กจนคนซื้อกันไปแล้วถูกเป็นว่าเล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดเหตุการณ์ที่เจ้ามือหวยใหม่นะครับไม่รู้เรื่องไม่ยอมอั้นเลขแม่น้ำหนึ่งจนเจ้ามือหวยเจ๊งปิดบ้านหนีตอกย้ำดีกรีความแม่นของแม่น้ำหนึ่งสุดๆนะครับและเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2564 นะครับล่าสุดที่ผ่านมา Facebook แม่น้ำหนึ่ง88 เจ้าแม่ใบหวยชื่อดัง ซึ่งช่วงหลังนะครับสามารถใบหวยแม่นหลายงวดมีการโพสต์ปล่อยเลขเด็ดประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ดังนี้นะครับในส่วนของอันนี้จะเป็นในส่วนของจากภาพ Facebook ของแม่น้ำหนึ่ง88 นะครับ ก็เป็นการแก้บนปู่อนันตนาคราชนะครับขณะที่พี่ลิต้าร่ายรำก็นำดอกไม้มาถวายให้ 2 ครั้งนะครับ ให้ทั้งคุณหนึ่งและก็แม่นะครับนับรวมกันได้นะครับ578 กลีบเดี๋ยวเขาจะมาทำคลิปนับให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเป็นการโพสต์ส่วนหนึ่งของแม่น้ำหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีบททดสอบและมีกำลังใจเกิดขึ้นรอบหน้าขอให้ปังกว่านี้นะคะสาธุสาธุสาธุอันนี้นะครับเป็นบทความหนึ่งที่เราหยิบยกมาจาก Facebook แม่น้ำหนึ่ง88นะครับแล้วก็มีด้านล่างแจ้งว่าปรนะครับความเชื่อส่วนบุคคลของ1นะครับคือ1เชื่อและศรัทธาในปู่พญานาคราชนะครับแต่1ไม่เชื่อว่าท่านจะมาทรงในร่างของคนที่มีกิเลสตัณหามีแต่ความสกปรกศรัทธาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่ทำให้เรามีแรงสู้กับปัญหาขอให้ทุกคนจงสำเร็จนะครับด้านแฟนคลับแม่น้ำหนึ่งต่างก็โพสต์สาธุสาธุหลังเห็นเลขเด็ด3ตัวเน้นๆรอบนี้ หลังจากนี้คาดว่าเลข578คงเกลี้ยงแผงอย่างรวดเร็วหรือคนจองไม่อั้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นนะครับ แฟนคลับของแม่น้ำหนึ่ง88ก็จะรู้ดีว่านะครับแม่น้ำหนึ่งนั้นให้หวยแต่ละงวดนั้นคือแม่นมากนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นพิธีการแก้บนของปู่อนันตนาคราชนะครับแล้วก็ได้นำดอกไม้มาถวาย2ครั้งให้กับแม่น้ำหนึ่งและก็แม่นะครับนับรวมกันได้เป็น578กลีบเชื่อว่าเลขนี้นะครับหายากแล้วยังไงนะครับถ้าอยากเอาไปลองเสี่ยงดวงดูนะครับก็สามารถที่จะเอาเลขตัวนี้ไป ซื้อ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงดูนะครับแล้วก็ขอ ให้ทุกคนนะครับโปรดใช้พิจารณญาณนะครับในการ รับชมรับฟังแล้วก็ คิดนะครับในการที่จะเสี่ยงดวงทุกๆครั้งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ